ซ้ายโอ้โหอัดไปเต็มๆฮุกซ้ายครับ หมัดขวากดเข้าไปไปเลยครับมันโดนสะสม
จากจังหวัดพิษณุโลกครับลูกศิษย์ของสมคิดมากวงครับสจเล็กเมืองนนท์ โชคนำชัยครับวัยสิบแปดปีคู่ต่อกรนั้นยี่สิบสามครับดูคู่นี้ครับ
สับไปที่ต้นขาแล้วครับ แข้งขวายาวดีจริงๆครับโชคนำชัย
ถือว่าเป็นขายาวครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอาวุธด้วยครับ อ้าวโดนตบซ้ายแม่ต้องระวังครับต้นต้นนี้อย่าไปแลกกำปั้นนะครับ เป็นคำเตือนเลยครับ เป็นคำเตือนนะครับหล่นได้ครับ นวมเปิดแบบนี้ด้วย
แล้วนูโมฮัมหมัดไม่กลัว แลกหมัดนี่นูบอกว่าชอบอยู่แล้วครับโอ้ยหมัดขวาสวยครับ
อย่างว่าครับ
เอาเอายังไงครับลื่นลื่น
วัยรุ่นใจร้อนครับแม่สิบแปดเท่านั้น ยิ่งเจ็บยิ่งชอบครับแม่ห้าวเหลือเกินครับเอาครับ ไม่กลัวครับข่มคู่ต่อสู้เลย
โอ้อันตรายนะครับขวาอย่าตกนะครับโชคนำชัย ซ้ายของนูโมฮัมหมัดนี่ชวัดเฉวียนไปมาครับ ถึงแม้ว่าจะมาแบบถอยครับหมัดสวนมาน่ากลัว
สู้พลาง สู้พลางถอยพลางนะครับโอ้โห ซ้ายหน้าของโชคนำชัย ตั้งเข้าไปจิ้มเข้าไปโชคนำชัยขยับนี่ไปเลยครับ แม่จังหวะมุดเข้ามาก็เอาศีรษะก้มกดลงนะครับ นี่ต่อยไปดีไม่ดีหลังมือ ข้อมือนี่โดนศีรษะนี่แตกได้นะครับแบบนี้
โอ้ศอกสวยครับโชคนำชัย ดูแล้วนิ่งกว่าเยอะครับ นักชกจากเมืองสองแควพิษณุโลก
จะก้นหนักครับ
อือหือ ดูครับเวทอันซีครับ รอแล้วก็ดูครับ
ไปครับโชคนำชัย ชื่อดีเหลือเกินครับซ้ายหน้าสวยต่างหากอ้าวครับตั้งศอก
แข้งขวาโอ้โห ลูกนี้โดนเต็มรักเลยครับดูเหมือนว่าจะมีเลือดกำเดาซึมๆมาแล้วครับนู
ทักษะอย่างอื่นดูยังไม่เห็นนะครับ หมัดก็ออก ตบออกข้างออกลูกครอสมากกว่าครับนูหมด โอ้โหเจอขวาบวก
ปากศอกเข้าไปครับโชคนำชัยอาจจะตื่นเต้นดูครับจิ้มซ้าย แข้งซ้ายโอ้โหอัดไปเต็มๆฮุกซ้ายครับ หมัดขวากดเข้าไปไปเลยครับ มันโดนสะสมมาเรื่อยๆเลยครับ
มีปัญหาครับโพรงจมูก ดูอาการไม่น่ารอดครับ ไหวไหม
โอ้หัวหลุดไปนอกเชือกก็เรียบร้อยแล้วครับ
โดนเยอะมากครับโดยเฉพาะหมัดหน้าหมัดหลังของโชคนำชัย นี่ครับซ้ายกระแทกขวากดก่อนหน้านั้นก็โดนเต็มๆเลยครับ โพรงจมูกครับระบบหายใจมีปัญหาครับโอ้โหกดดูจากมุมนี้ครับเข้ากกหูครับ นี่ครับที่มาที่ไปหูดับตับไหมครับโดนแบบนี้แม่ ดูครับเปี้ยงเข้าไปครับเต็ม